ต่ออ๋อยเจริญ
ครับหนุ่มเล่าวสาวเกาหลีนะครับต้องที่เรียกแล้วนะครับ
นางต่อ
ครับจึงมาตลาดเลยนะครับควบคู่กับการผูกล็อกหางครับอ๋อยเจริญ อ๋อยเจริญ ขอบคุณทาง ท่านกำนันกุลนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ กำนันกุลพร้อมครับทางผู้ใหญ่บ้านสมพรครับ นำทีมงานของอ๋อยเจริญเข้าร่วมทำการแข่งขัน
เจริญ
สมรอ
ได้นางต่อสวยนำมาขึ้นทาง
ท่านกำนัน
มื้อนี้นางต่อสวยอ๋อยเจริญสิทำผลงานได้ดีบ่มื้อนี้
ออยออยบ่แม่นอ๋อยออย ออยเจริญ
สิได้จักร้อยเนาะมื้อนี้
ออยมันคือมีเกียงไม้บวกอยู่ตั้งตัวออก
400กว่าเบิ่งต่อโลดต่อก็สวยบั้งไฟก็ต้องขึ้นสวยจ้า
อ๋อยก็อ๋อยสั่น
รอลุ้นจ้า
เพราะว่าออยมันยืนอยู่นี้
นางต่อก็สวยอยู่แล้วบั้งไฟก็สิได้ขึ้น 400นางต่ออ๋อยเจริญ
ก็เลยว่าออย
ต่อก็สวยบั้งไฟก็จะขึ้นสูงจ้า
ออยความจริงแล้วเป็นออยเจริญ
ครับออยกับออย
ก็ปัจจัยช่างมาเนี่ย
รอลุ้นจ้า
คุยเลยครับคุยเลย
อ๋อยเจริญนำเข้าจุดบ้านหนองผักแว่นตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจ้า ว่าอ๋อยเจริญสิทำผลงานได้ดีบ่มื้อนี้
ว่า เงินสร้างตีอยู่หม่องหนึ่งคนเขาไปห่มอยู่ตานั่งต่อแท้ เพียง40
เพียง 40 เพียง 40ต่อใส่บั้งไฟจ้า
คุยกันเลยพี่น้องคุยกันเลย
นั่นพอได้มีพอนั่น
ใส่ต่อเรียบร้อยกำลังมัดจ้า
คนลงง่ายได้หลายโลครับ
บนซ่อนไปดอก เอาซ่อนตานั่งต่อนี่ละ
หนุ่มโพนทองเอาไปขึ้นฐานหนึ่งจ้า มื้อนี้บั้งไฟมี30บั้งจ้า หลังจากอ๋อยเจริญจุดแล้วจะเป็นหนุ่มโพนทองจุดต่อจ้า
ดึงบั้งไฟใส่นมเล่าสาวเกาหลีนั่นน่ะ จังสันนะแม่ ผู้ใดสิไรก็มาดึงไฟกันนั่นตัว
โอ้ขอโทษค่ะหนุ่มลาวสาวเกาหลี
ครับบั้งไฟเขาต้องแล้วกับขันพร้อมกับปล่อยบังคุณเดอร์พระอาจารย์
แต่ว่าเป็นหนุ่มโพนทอง แต่ว่าหนุ่มลาวสาวเกาหลี
ปล่อยออยเจริญนะครับ
เงินนั่งออกบ่เบิด แล้ว
บั้งเดียวมื้อนี้สิได้ซับหมู่บ้านวะ
เอาหลายก็มาบ้านครับ
ว่าอะไรก็หมู่บ้านเป็นว่า แต่หมานทีมงานสร้างว่าสิได้พอ300-400วะ
โอ้ไม้ก็เลข400พุ่นแล้วแม่
เออบังเมฆ400จ้ารอลุ้นนำกันจ้าอ๋อยเจริญนำเข้ามาบั้งเดียวจ้า
เทียมันเย็นมวยตุ่มลงหันเฮ็ดจังได
ทีมงานสร้างกำลังต่อปลั๊กไฟ รอลุ้นจ้า บั้งไฟแสนท่อห้า อ๋อยเจริญ ทีมงานสร้าง กำลังไหว้แม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ให้ทำผลงานได้ดีจ้า
ขยะบอกไกลๆเลยนะครับพี่น้อง ขยะบอกไกลแน่เด้อสร้างเพิ่นว่าหูมันบ่งาม หูมันออกดาก ขยับขยับ ตกจดตกมองปลอดภัยอากาศเชิญ
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานออยเจริญ จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
โอ้ยควนกลุ่มเทพไอ้บาน
นั่น ไฟมันออกจากที่หนีบ่บาดนี่ ใบของน้องเลย จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับ ล่างไปอีกล่างไปอีก อีกอีกอีก โยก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 
รุ่นบั้งไฟจ้า
45
ทีมงาน งานสร้างอ๋อยเจริญรุ่น
หางขาดอยู่
คณะกรรมการเพิ่นจับ
หางมันขาด เหลือตาเล่า ปัญหาขึ้นมาน้อยเดียว
โอ้แม่นดอกเป็นว่า ถ้าเป็นบั้งไฟหางขาดช่วงไฟตกเด้อ ทำการพลิกการวนในหมุนรอบที่จัดจัดครับ หมุนรอบจัดจัด
ทีมงานอ๋อยเจริญรอลุ้นบั้งไฟ
ประคองตัวมาอยู่ ในขาวบางๆครับ
ลังรอ คณะกรรมการจับเวลา
100ผ่าน
100ผ่าน
เล่าเบา
เล่าเบา
เบิ่งกันไปบ้าง
มันจะเบาได้ซ้ำไหนเบิ่งกันไปก่อน
ดูกันไปเรื่อยๆ
คณะกรรมการ
ครับวนเวียงวนรอบจัดๆนะครับตามสไตล์ของบั้งไฟหางขาดนะครับ
ยังมีความผิดมาบางๆอยู่ดอกพี่น้อง
เป็นแต่นี่ก็คือเป็นตะเมยแต่คือเป็นคือ
ย่านมันรู้
มีดอก
ยังตะเล่าจ้า หางขาด
ครับมีวัดติดออกมาแล้วก็ดับไปครับตอนนี้ก็มีออกมาอีกเป็นสีจางๆครับมันจะหมุนรอบจัดๆนะครับเป็นบั้งไฟที่กายากๆได้บั้งไฟลักษณะนี้นะครับ มึงกันไป150ผ่าน
150ผ่าน
กำลังจะหลุดจากทางขาวบางๆมาเป็นน้ำเงินพักขันกลางเด้อนะครับ
ทีมงานบั้งไฟกำลังลุ้น
ครับหมุนการพลิกการวนซาลงครับ
ไฟ
รอบช้าลงเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เป็นบั้งไฟที่บินแล้วไปมีจังหวะเป็นเกลียวแล้วก็ไหลเลยพอประมาณครับ ระดับพอหรือไม่เบิ่งกันไป กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกัน
ราคาก็ไหลขึ้นปานน้ำ
เคลื่อนตัวมาเป็นขาวไล่ขวางบางๆอีกพักหนึ่งครับ ครับหางที่ขาดกับคู่กันมากครับสิลงมาก่อนเด้อหางที่ขาดนะครับ หมุนรอบจัดตีเป็นวงแคบ210คะแนนผ่านไป
210 คะแนน
ครับเลขหลายโตเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆยังไม่สรุปครับ ครับถึงมาที่ ดินได้แต่ก็ไหลมาเลยพอประมาณครับ กลุ่มขาวกลุ่มน้อยๆไล่ๆครับหางมันกำลังจะลงมาเบียดทางด้านซ้ายนะครับ ให้ความสนใจด้วย กับตัวเลขที่คุยกัน หลุดรอดจากผักขาวไล่ เดี๋ยวบดมันสิมาหาหัวขาวจุดแจ้งพี่น้องตอนนี้มันอยู่สูงขึ้นไปทางขวาครับ250ผ่าน
250ผ่าน
ดูกันไปเรื่อยๆ เลขสร้างมัน เลขสร้างที่แจ้งมานะมันบ่แพ้นะครับแต่ว่าเลขอื่นมันเบิ่งไปนำ มากหน่อยซ้ำใดติดตาม เบียดด้านขวาของหัวขาวนี่มันเป็นหงอนๆขึ้นน้อยๆนะครับหางเบียดลงมาทางฝั่งขวา เบิ่งกันไปเด้อนะครับเลขหลายโตนะครับ80ผ่าน
80ผ่าน
เลขหลายโตเบิ่งกันไปเรื่อยๆอยู่ใน กลุ่มก้อนสีเท่าๆฝั่งขวาครับมันจะกินลิ้นขวานะครับก้อนเท่าๆคอยพลิกคอยวนคอยโยกคอย วนรอบจัดมาหาช่องน้ำเงินนะครับ300ผ่าน
300ผ่านทีมงานดีใจค่ะ
ครับมันจะมาเป็นกลุ่มฝ่าเท่าๆด่างๆนะครับที่สลับกับฝ่าน้ำเงิน หมุนลงมาแล้วทีนี้กลุ่มเท่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเบียดด้านขวา รอบจัดมาตลอดนะครับ คอยพลิกคอยวน ตามลงมา เตอร์320
320อ๋อยเจริญ320จ้า